ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาหาคุณพี่ทวีวัฒน์ค่ะ เออคุณพี่แกเป็นคุณพี่เป็นอะไรคะ
โรคเกาต์
ลูกเกาค่ะ ถึงมีอาการปันปรือมั้งคะพี่พูดได้ดังๆเลยค่ะพี่
อืม มันขึ้นมา
การเริ่มเล็กเริ่มเล็ก
เริ่มแรกมันแดงมันแดงเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
กาตาได้เลยเราว่า ผมก็ไม่ทราบแต่ก็เราเป็นไร
ค่ะ
ครับ
มันแดงทำคอทำไรพอเริ่มก็
ตึง ค่ะ
พอแดง ก็ไม่รู้แต่ก่อนว่าโรคเกาต์ไม่เคยได้ยินโรคเกาต์
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปหาหมอหาหมอ เพียงบรรเทาหรอก
ค่ะ
เพียงบรรเทาก็
บรรเทาค่ะ
อันนี้ก็20 กว่าปีเลย
อ๋อเป็นมานาน 20 กว่า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ปีแล้ว
หมอให้ยาไหมคะ
ก็ฉีดยาก็ให้ยาก็เพียงบรรเทาถึงเจ็บหลากินโค้งปิดปิดก็
อ๋อสั่งให้ยาทางชีดค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็บ
ค่ะ ตึง
จะอมไม่ได้เลยจะอมก็
อ๋อจะอุ้มไม่ได้
จะอม
ค่ะ
นักเลย
อ๋อค่ะตึง
เดียดเดียดตอนว่าหลงมันก็เจ็บเพิ่มเงิน
ค่ะ
เจ็บเพิ่มนั้นก็นั่นไปหาหมอหาหมอ
ประ มาณที่เป็นอยู่กี่ปีได้อะคะ
20 กว่าปีเลย
โอ้20 กว่าปีเลยอะตึง ตอนหลังนี่แผลนี่เป็นปันเปลือกค่ะเป็นมันแตก
บวมบวม
บวมบวมตึง
บวมบวมเจ็บ
เจ็บตึง
เจ็บก็เพียงแต่ว่า มันไม่เหี่ยวนะ
ค่ะ
ไม่เหี่ยว
ค่ะ
ไม่หลดจากบวมนะ
ค่ะ ค่ะตึงตึงเสร็จแล้วเป็น ตึงตึงตึงมันแตกด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
ครับครับแต่เพราะ
เปื่อย
เป็น
ว่ากรดยูริกมันมากมากก็มัน
เปื่อย
อ๋อ
ตันตันก็
อ่า
มันยาเตะเตะออกน้อง
อ๋อค่ะตึงแตก
น้องใจน้องมาลาน้องมัน
cái nằm nước.
น้องน้องแข็ง
อ๋อ
อืมอืม
อ๋อเป็นน้องเป็นน้องแก้งเลย
ครับน้องแข็งทำนั่นนั่นอยู่ที่เลยทำเต็มที่เลยมันใจมากนี่
ตึง อ๋อ ตึงแพร่นี่แพร่พี่ช่วยบอกหน่อยที่เป็นหรือมั้งแพร่นี่เป็น
เปื่อย
เปื่อย
เปื่อยเปื่อยเปื่อย
เปื่อยตึงกลิ่นมีกลิ่น
มิ้นมิ้นมิ้น
มีกลิ่นมิ้นมิ้นหมากไหมคะ
ครับ มิ้น มิ้นมิ้นมิ้นมาก
มิ้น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 หมาก
ไม่ดังกับเพื่อนไม่ดังเก
ค่ะมิ้น อ๋อเบื่อหนังกายไม่ได้เลยมิ้นหมากหมากค่ะ
มิ้นมิ้น นั้นผู้ว่าเลื่อยเชื่อกันโอ้มัน
อ่า ค่ะ
มิ้น
ตึง ตึงกันนี่พอ
กดยูริกนี่
มาพบดาวอินค่าแล้วตึง พอมาพบตัวนี้แล้วตึง
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้น
พอใจปีบอกเองที่ใช้ดาวอินค่า ใช้น้ำมัน
ใจดาวอินค่าน้ำมันดาวอินค่า
เออปีทำปือปีใช้กับว่าปี
ใช้กับ
กับ
ยอดกัน
กิน
ปียอดตรงตีแพร่ถึงกับปี
ครับครับ กิน
ปีกินด้วยค่ะ
ครับครับครับ
เออถึงประมาณเท่าใดได้ปีต่อ
กินนานอะไรนะ
กินประมาณนั่นนั่น
ก็ทบลองทบนะครับ
ใช้เวลา
ใช้เวลากี่วันอ่ะพี่
ก็
แปลมันจะเปลี่ยนแปลงไปนั้นได้ใช้เวลาได้กี่วัน
ก็
เดือนหนึ่งได้หรือไม่ล่ะ
มัน ที่ในที่เห็นผล ระดับ15 วัน
อ๋อค่ะ
รู้เลยเราว่าร่างกาย
15 วันจ่ายดาวอินคาประมาณ15 วันถึงเห็นผล
ครับครับครับ
ว่าดีขึ้น
ในร่างกายนี่ทราบได้เลยว่ามัน
อาการมันเปลี่ยนแปลงไป
พิษกันครับพิษมันเบาขึ้นนี่เบา
ตึง ตัวเบาตึงกันนี่
เบาทำ
ตึงการนอน
ร่าง นอนกันละ
นอนหลับตึงปีเพลียไหมคะ
ก็ ไม่ถึงกับเพลี้ย
อ๋อ ค่ะปกติแล้วกินไอ้นี้แล้วมันจะไม่เพลี้ยพี่
จริงๆจริงๆครับครับครับ
ค่ะทุกตรงทุกตั้งเลยค่ะพี่
ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้ดูเพลผีกันนิดนึงนะคะนี่คือเพลตีตอนนี้คือ
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นแล้ว